ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้กับประชาชนนะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยเป็นประเด็นสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับท้องถิ่นสามารถจ้างเหมาบริการ สำหรับเป็นค่าบริการฉีดวัคซีนโดยสามารถจ้างสถานพยาบาลเอกชนที่ขึ้นทะเบียนเป็นสถานพยาบาลให้บริการฉีดวัคซีนเนี่ยได้หรือไม่นะครับและในส่วนของการจ้างบริการสถานพยาบาลในการฉีดวัคซีนเนี่ยจำเป็นหรือไม่ที่จะต้อง จ้างสถานพยาบาลซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐก่อนนะครับ รวมทั้งอัตราค่าบริการฉีดวัคซีนของสถานพยาบาล รัฐบาลและเอกชนที่ท้องถิ่นสามารถจะจ้างบริการฉีดวัคซีนได้เนี่ยจะใช้หลักเกณฑ์ใดนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในการตอบข้อหารือในประเด็นนี้กันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่มท 0808.2/9225 ลงวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 นะครับเรื่อง หารือแนวทางการใช้จ่ายงบประมาณในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับโดยตรงนี้เนี่ยเป็นข้อหารือโดยจังหวัดราชบุรีนะครับได้แจ้งว่า ได้หารือโดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดราชบุรีเนี่ยในการประชุมนะครับได้มีการหารือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นดังนี้ 1 ก็คือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถจ้างเหมาบริการเพื่อจ่ายค่าบริการฉีดวัคซีนของสถานพยาบาลเอกชนที่ขึ้นทะเบียนเป็นสถานพยาบาลให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 กับหน่วยงานที่มีหน้าที่จัดหาหรือนำเข้าวัคซีนโควิด -19 ตามประกาศศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด -19 เรื่องแนวทางการบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโควิด -19 ข้อ 3 ได้หรือไม่ นะครับนี่ในประเด็นแรกนะครับและจำเป็นจะต้องติดต่อจ้างบริการจากสถานพยาบาลของรัฐในพื้นที่ก่อนหรือไม่นะครับ และอัตราค่าบริการฉีดวัคซีนของสถานพยาบาลรัฐบาลและเอกชนที่ท้องถิ่นสามารถจ้างบริการฉีดวัคซีนเบิกจ่ายได้ตามหลักเกณฑ์ใดนะครับนี่คือในประเด็นสงสัยนะครับ ในข้อที่2เนี่ย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถใช้จ่ายงบประมาณเป็นค่าฉีดวัคซีนของสถานพยาบาลที่ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 จากงบกลาง ประเภทเงินสำรองจ่ายเพื่อป้องกันและยับยั้งก่อนเกิดสาธารณภัยหรือคาดว่าจะเกิดสาธารณภัย วงเล็บ1ก็คือค่าแรงค่าจ้างเหมา วงเล็บ2ค่าวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนินการป้องกันหรือยับยั้งภัยพิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2563 ข้อ 19 ประกอบกับระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการบริหารราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2542 ข้อ 6 ได้หรือไม่อย่างไร นะครับโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้พิจารณาแล้วนะครับกรมส่งเสริมเนี่ยก็มีความเห็นว่า ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณของท้องถิ่นพ.ศ. 2563 ข้อ 19 กำหนดให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีเงินสำรองจ่ายในงบกลางเพื่อกรณีฉุกเฉินที่มีเหตุสาธารณภัยเกิดขึ้น หรือกรณีการป้องกันและยับยั้งก่อนเกิดสาธารณภัยหรือคาดว่าจะเกิดสาธารณภัย หรือกรณีฉุกเฉินเพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเป็นส่วนรวมได้ นะครับก็คือท้องถิ่นมีเงินในงบกลางที่สามารถจ่ายช่วยเหลือฉุกเฉินได้นะครับ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการปฏิบัติราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2542 ข้อ 6 กำหนดให้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการปฏิบัติราชการในเรื่องใดที่กระทรวงมหาดไทยยังไม่ได้กำหนดไว้ให้ใช้ระเบียบข้อบังคับคำสั่ง นะครับ ก็คือ ถ้าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการปฏิบัติราชการในเรื่องใดที่กระทรวงมหาดไทยยังไม่ได้กำหนดไว้นะครับก็ให้ใช้ระเบียบข้อบังคับคำสั่งหรือหนังสือสั่งการของกระทรวงการคลังในเรื่องนั้นไปก่อนโดยอนุโลมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท้องถิ่นยังไม่มีระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็ให้ใช้ หลักเกณฑ์ของกระทรวงการคลังไปก่อนนะครับ ประกอบกับระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพ.ศ. 2562 ข้อ 18 เนี่ยกำหนดว่า เมื่อเป็นที่คาดหมายว่าจะเกิดภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินขึ้น ในเวลาอันใกล้และจำเป็นต้องรีบดำเนินการโดยพลัน ให้ส่วนราชการอาจใช้จ่ายเงินทดลองราชการในเชิงป้องกัน หรือยับยั้งภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉินนั้นได้ นะครับ วงเล็บ 2 ในกรณีจังหวัดอื่นให้เป็นอำนาจหน้าที่ของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจในการอนุมัติจ่ายเงิน ทั้งนี้นะครับก็ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกำหนด โดยความเห็นชอบของกระทรวงการคลัง และประกาศกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเรื่องหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขการใช้จ่ายเงินทดลองราชการในเชิงป้องกัน หรือยับยั้งภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินลงวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2563 ข้อ 5 กำหนดให้เบิกจ่ายเงินทดลองราชการซึ่งใช้ในการดำเนินการในเชิงป้องกันหรือยับยั้งภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน วงเล็บ 1 ค่าแรงงานค่าจ้างเหมานะครับ ดังนั้นเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงสามารถใช้จ่ายงบประมาณจากงบกลาง ประเภทเงินสำรองจ่ายเพื่อป้องกันและยับยั้งก่อนเกิดสาธารณภัยหรือคาดว่าจะเกิดสาธารณภัย โดยจ้างเหมาบริการสถานพยาบาลเอกชนดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ให้กับประชาชนในพื้นที่ได้ นะครับนี่คือในประเด็นนี้นะครับในเรื่องของการใช้งบประมาณหลักเกณฑ์การใช้รวมถึงสามารถจ้างเหมาบริการสถานพยาบาลเอกชนฉีดวัคซีนได้นะครับ ส่วนอัตราค่าบริการฉีดวัคซีนเนี่ยให้ใช้ราคามาตรฐานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดอันนี้เราก็ต้องไปดูนะครับว่าในอัตราค่าบริการมาตรฐานเนี่ยทั่วๆไปเขากำหนดไว้เท่าไหร่อย่างไรนะครับ กรณีที่ไม่มีราคามาตรฐานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดก็ให้สืบราคาจากท้องตลาดนะครับ สำหรับกรณีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องจ้างบริการจากสถานพยาบาลของรัฐในพื้นที่ก่อนหรือไม่นั้น คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่กค.วงเล็บกวจ 0405.2/ว 115 ลงวันที่ 27 มีนาคม 2563 ได้กำหนดแนวทางปฏิบัติกรณีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุสำหรับการป้องกันควบคุมหรือรักษาโรคโควิด -19 ในแต่ละครั้งทุกวงเงินถือเป็นกรณีจำเป็นเร่งด่วนนะครับตรงนี้เขาถือว่าเป็นกรณีจำเป็นเร่งด่วนให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการตามข้อ 92ตามข้อ 79 วรรค 2 แห่งระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ.
2560 และให้เจ้าหน้าที่หรือผู้ที่รับผิดชอบในการปฏิบัติงานนั้นเนี่ยดำเนินการไปก่อนแล้วรีบรายงานขอความเห็นชอบต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ และเมื่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐให้ความเห็นชอบแล้วก็ให้ถือว่ารายงานดังกล่าวเป็นหลักฐานการตรวจรับโดยอนุโลม เพราะฉะนั้นนะครับ จึงเป็นดุลยพินิจ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะพิจารณา นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับในเรื่องของการจ้างสถานพยาบาลของรัฐในพื้นที่ก่อนหรือว่าจ้างสถานพยาบาลเอกชนให้อยู่ในดุลพินิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งตรงนี้กรมส่งเสริมก็มองว่าเป็นกรณีจำเป็นเร่งด่วนนะครับก็ให้ปฏิบัติตามข้อ 79 วรรค 2ของระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐโดยให้ดำเนินการไปก่อนนะครับแล้วรายงานขอความเห็นชอบต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ ซึ่งเมื่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเห็นชอบแล้วให้ถือว่ารายงานดังกล่าวเป็นหลักฐานการตรวจรับพัสดุโดยอนุโลมนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะครับ การจ้างเหมาบริการในเรื่องการฉีดวัคซีนสถานพยาบาลเอกชนเนี่ย ก็ให้อยู่ในดุลพินิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในเรื่องของการใช้งบประมาณเนี่ยท้องถิ่นก็สามารถใช้งบประมาณจากงบกลางประเภทเงินสำรองจ่ายได้เลยนะครับส่วนอัตราค่าบริการในการฉีดวัคซีนเนี่ยก็ให้ดูตามราคามาตรฐานถ้าไม่มีก็ให้ใช้ตามราคาตลาดทั่วๆไปที่เขาให้บริการกันนะครับนี่คือแนวทางการใช้จ่ายงบประมาณในการฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ